ฝ่ายนวัตกรรมเราถ้าแบ่งง่ายๆจะเป็นสองฝั่ง เป็นฝั่งที่เป็นคนที่รู้ทางด้านเทคนิคอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือฝั่งที่ผมดูอยู่เนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นฝั่ง business การสร้างนวัตกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีอย่างเดียว ถ้าเทคโนโลยีมาดี มันจะต้องมี use case มันจะต้องมี pain point business ที่เอามาตอบโจทย์ เราจะเห็นนวัตกรรมที่เข้ามาใหม่มากขึ้น ว่าใครทำอะไรในโลกนี้ แล้วเราก็ไปดึงโอกาสพวกนี้มาต่อยอดส่งต่อให้กับทีม business ของธนาคาร ทีมเราเนี่ยจะเป็นทีมที่ค่อนข้างเรียกได้ว่า agile เวลามีเห็นโอกาสเห็นอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเราก็เอามาถ่ายทอด ต้องเข้าใจเทคโนโลยีมากพอที่จะเอามาอธิบายได้ว่า เอ ไอ มันดีอย่างนี้นะ บล็อกเชนมาช่วยตรงนี้ รู้มากพอที่จะไปคุยกับเทคนิคได้ว่าขั้นต่อไปต้องทำอะไร เป็น mix ทางด้านเทคนิคทางด้าน business คือเราทำไปเราเรียนรู้ ฉะนั้นคนที่เราก็ต้องเป็นคนที่มี passion ก่อนเลย อยากทำอะไรใหม่ๆ สอง คือเราต้องไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก มันเป็นการทำอะไรใหม่ๆ พอเจออะไรต้องไม่ set back ต้อง push on สาม ก็คือต้องเรียนรู้เร็ว เพราะว่าความรู้เปลี่ยนตลอดเวลา นวัตกรรมเนี่ยไม่ได้มีแค่เทคโนโลยีมี business ด้วย เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ที่เป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีใหม่หรอก เป็นการใช้เทคโนโลยีในรูปแบบใหม่ๆ
แป้งอยู่ที่นี่มาปีที่ หก แล้วค่ะ แป้งเข้ามาทำงานที่นี่เป็นที่แรกตั้งแต่เรียนจบ ซึ่งงานที่ดูแลอยู่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการทำ Data Management แล้วก็การทำ Analytics ก็จะดูตั้งแต่การนำ Data เข้าสู่ระบบที่เรากำลังพัฒนาอยู่ ไปจนถึงการนำ Data ไปใช้ ก่อนหน้านี้แป้งก็มีขอทุนไปเรียนต่อทางด้าน Business Analytics มาจากที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็กลับมาทำงานโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันนี้ ได้เจอทั้งคนที่เป็น Business User แล้วก็เจอทั้งหน่วยงาน ไอ ที ทำให้เรามีความรู้มุมที่หลากหลาย คือเวลาที่เราอยู่ในสายงานธนาคารเนี่ย ไอ ที อาจจะคิดว่าเป็นงานหลังบ้าน แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีส่วนที่เราจะต้องทำเพื่อให้เกิดการพัฒนาไปข้างหน้า ซึ่งธนาคารก็เล็งเห็นตรงนี้ แล้วก็ให้โอกาสอย่างคน ไอ ที เนี่ยได้ไปเรียนทางด้านที่ตัวเองสนใจเพื่อพัฒนาระบบงานต่างๆ ให้มันก้าวไปข้างหน้าได้
งานที่เราทำคือปัจจุบันจะเป็นการดูแลควบคุมอุปกรณ์ Security ต่างๆ ให้เป็นไปตามนโยบายของธนาคาร เอ็กทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ครับ ปัจจุบันก็เป็นเวลา ห้า ปีแล้วครับ เข้ามาทำแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความยืดหยุ่น มันไม่ตายตัว มันทำได้หลายอย่าง คือเราได้เรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง งานเรามันไม่เหมือนงานที่เป็นรูทีนที่ทำแบบเดิมๆ จะเห็นว่าปัจจุบันแอปพลิเคชันขึ้นเยอะแยะมากมายเลย ทุก product ก็ต้องการความปลอดภัย ซึ่งความปลอดภัยที่จะ apply ในแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน เราจะทำยังไงให้อุปกรณ์พวกนี้มีความปลอดภัยไม่โดน attack เราจะรู้ได้ไงว่าเราไม่โดน เราจะรู้ได้ไงว่าเราไม่มีช่องโหว่ อันนี้คือความท้าทายของเรา
ก็เป็นงานที่สนุกท้าทายนะครับ สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราทำเราทำเพื่อตอบโจทย์ pain point เพราะฉะนั้นคนทำมันจะรู้สึกดีอยู่แล้วว่าเราทำอะไรที่มันมีความหมายมี meaning
ก็อยากให้คนรุ่นใหม่ที่สนใจในด้านการทำ Analytics การเรียนรู้ Data การเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ มาร่วมงานกับธนาคาร เพราะว่าเราจะได้ช่วยกันพัฒนาให้ธนาคารของเราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ
ที่นี่ทำงานกันแบบพี่น้อง มีเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีหัวหน้าที่ดี คอยรับฟังความเห็นของลูกน้องอยู่ตลอด แล้วก็ให้คำแนะนำในสิ่งที่มีประโยชน์ ช่วยลดปัญหาแล้วก็อุปสรรคที่เกิดขึ้น ทำให้เรารู้สึกทำงานง่ายขึ้น